ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมาก และคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ ฉบับที่ 6 มีผลกระทบจนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 โดยในช่วงวันที่ 25-27 กุมภาพันธ์ 2565 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย และภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยในวันนี้ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่ดังนี้ ฝนตกหนักหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง และภูเก็ต ฝนตกหนักหลายพื้นที่และฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร สำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2565 จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องเตือนภัยพิบัติจะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ